ค่ะอรนาฝ่าย service จากบริษัท ARM CORPORATION จำกัดนะคะ วันนี้นาจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหาของตัวสวิตช์ไร้สายในกดไม่ติด เราจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
นี่นะครับสวิตช์ไฟกดไม่ติดนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนฐานนะครับ ขันสกรูด้านใต้นะครับ ขันสกรูด้านใต้ อ่า ขันออก ขันออกไม่ต้องเยอะนะครับ ให้มันออกมาเราก็เอาออกได้เลย อ่า เราจะเห็นฐานนะครับ สองตัว ฐานสองอัน อันนี้ฐาน น่าจะมีปัญหาครับ ฐานหมด อ่า เราเอาฐานออก ฐานออกสองอันนะครับ เอาฐานใหม่ใส่เข้าไป ฐานจะเป็นฐาน อ่ะ อัน ตัวนี้นะครับ ฐาน อ่า ฐานตัวนี้ สามารถหาซื้อได้นะครับ อ่า เราก็จะเอาฐานมาใส่ ใส่ตัวบน ใส่ตัวล่าง อ่า ใส่แบบนี้ครับ กดฐานให้เข้าไป อ่า แล้วเราก็เอาฝา ฝาตัวนี้ครับ จะมีตัวล็อกด้านบน เราเอาตัวล็อกครอบไปก่อนหนึ่งที แล้วเราก็เอาฝาเข้า มันจะ มันจะพังงาบได้อยู่ แล้วเราก็ขันน็อต ขันไม่ต้องแน่นมากนะครับ ขันพอประมาณ แค่ตึงมือ อ่า ครับผม โอเค อ่า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมเทสให้ดูนะครับ